ค่ะเฉลยต่อข้อ 4 เลยนะคะไดเมทิลไฮดราซีนเป็นสารประกอบ CHN ก็คือเขาบอกมาแล้วว่ามี C มี H มี N อยู่ในนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราต้องหานี้แน่นอนเลยนักเรียน เสร็จแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยมันใช้อยู่เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องบินนะคะ ซึ่งถ้าเราเอาเชื้อเพลิงนี้มา 0.312 กรัมนะคะ ก็คือไอ้สารนี้แหละนักเรียน สมมติครูติดเป็นสาร X เนี่ยนะคะ ถ้าเราเอามันมา 0.312 กรัมเนี่ยนะคะ มาเผาไหม้กับแก๊สออกซิเจนที่มากเกินพอนะคะ ก็คือไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยนักเรียนคำว่ามากเกินพอ เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ 0.458 กรัมนะคะ แล้วก็ไอน้ำนะคะอีก 0.374 กรัมนะคะ เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน คือเขาบอกว่าสาร X เนี่ยค่ะ ประกอบด้วย C N แล้วก็อะไรนะ อุ้ย C H แล้วก็ N ดังนั้นนะคะ เขาให้หาสูตรอย่างง่ายของสารนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะค่ะ เราก็จะต้องหาว่า C อยู่ไหน การที่จะรู้ว่า C กี่กรัมเนี่ยค่ะนักเรียน นี่ค่ะ ก็อยู่นี่ เห็นไหม ก็หา C จาก CO2 หา H จากไหน นี่ หา H จากน้ำได้ ส่วนรอบนี้เขาไม่ได้บอกว่ามันมี O เพราะฉะนั้น O ไม่ต้องหาอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราหา C หา H แล้ว เราก็หา N ได้โดยการหักลบนะคะ ก็เอา 0.312 เนี่ยไปลบ เพราะฉะนั้นนะคะ ไอ้ประโยคต่อมาที่บอกว่า แล้วถ้านำอันนี้มาแก๊สได้เท่านี้ได้นี้อะไรเงี้ย จริงๆไม่ต้องคิดก็ได้ คือเขาให้มาหลอก เผื่อใครอยากคิดก็คิดได้ คือจริงๆก็คิดได้แหละ แต่ก็จะเสียเวลา ดังนั้นในเมื่อเราหา C หา H ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็หา N ได้ค่ะ เริ่มจากหา C กันก่อนเลย หากรัมของ C นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยากรู้ว่า CO2 อะค่ะ 0.458 กรัม มี C อยู่กี่กรัม เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน C นะคะ ให้เป็น C เป็นโมลก่อน 1 โมลมี 12 กรัมนะคะ แล้วก็เอาโมลของ C อะค่ะ นักเรียนไปสัมพันธ์กับโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ โดย 1 โมลคาร์บอนไดออกไซด์จะมีคาร์บอนอยู่ 1 โมล เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนโมลของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยค่ะ นักเรียนให้มันเป็นกรัม 1 โมลก็มีอยู่ 44 กรัมเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้เรามีอยู่ 0.458 กรัม เพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามี C อยู่ทั้งหมด 0.125 กรัม C นะคะ อันนี้กรัม C นะ ต่อมาก็มาหากรัมของไฮโดรเจนนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เชื่อมให้มันเป็นโมลซะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปกับน้ำนั่นเอง 1 โมลมี 1 กรัม 1 โมลไม่ได้มี 2 กรัมนะ เพราะว่าตอนนี้ครูดูที่โมลไฮโดรเจนนะคะ 1 โมลมี 1 กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเชื่อมโมลไฮโดรเจนนะคะ สัมพันธ์กับโมลของน้ำ โดยน้ำ 1 โมลจะมีไฮโดรเจน 2 โมล ก็คือดูจากตัวเลขที่ห้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาโมลของน้ำเนี่ยไปสัมพันธ์กับกรัมนะคะ โดย 1 โมลของน้ำมีกี่กรัม น้ำนะคะ ไฮโดรเจนตัวละ 1 คูณ 2 เป็น 2 บวก 6 เอ้ย บวก 16 O คือตัว 16 นะคะ เป็น 18 นั่นเอง เสร็จแล้วก็คูณ 0.375 เอ้ย 374 นะคะ กรัม เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะได้กรัมของ H คือ 0.0416 กรัม H นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้กรัมของ N ตัวที่เหลือนะคะ จากสารเนี้ย 0.312 ลบกรัม C ออกไปก็คือ 0.125 ลบกรัม H ก็คือ 0.0416 นะคะ ก็จะได้ตอบมาคือ 0.145 กรัม N นั่นเอง เมื่อเราได้ ตอนนี้เราได้หมดแล้วนะคะ เราได้กรัม C กรัม H แล้วก็กรัม N นะคะ ได้มาแล้วเนี่ยค่ะนักเรียน เขาให้หาสูตรอย่างง่ายก็ทำเหมือนเดิมนักเรียน ก็เปลี่ยนให้เป็นอัตราส่วนโดยโมลนะคะ อัตราส่วนโดยโมลซะนะคะ ระหว่าง C H แล้วก็ N นะคะ C คือ 0.125 กรัม H คือ 0.0416 กรัม N คือ 0.145 การจะเปลี่ยนจากกรัมให้กลายเป็นโมลจำได้หรือยังคะว่าต้องทำไงคะนักเรียน ก็หารด้วยมวลอะตอมของมันก็คือ 12 1 แล้วก็ 14 นะคะ ซึ่งได้ออกมาคือ 0.0104 นะคะ ต่อ 0.0416 ต่อ 0.0104 เอาตัวเลขที่น้อยที่สุดนะคะ หารตลอดนะคะนักเรียน น้อยที่สุดในที่นี้ก็คือ 0.0104 นั่นเอง หาร 0.0104 หาร 0.0104 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 1 ต่อ 4 ต่อ 1 เลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายๆนะคะ ดังนั้นไม่ต้องปัดแล้ว เพราะว่าไม่มีทศนิยม ก็ตอบได้เลยค่ะ แสดงว่าสูตรอย่างง่ายคือ C1H4N1 นะคะ นี่ข้อ 4 นะ ต่อไปข้อ 5 ลองทำเองก่อนนะคะ ข้อ 5 เนี่ย รอบนี้ใจดีจังเลย รอบนี้คือบอกเปอร์เซ็นต์ คือเนี่ย ร้อยละโดยมวลมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งคำนวณเหมือนข้ออื่น ข้อก่อนหน้านี้ที่เราต้องมานั่งคำนวณว่าจะมีโซเดียมกี่กรัม S กี่กรัม O กี่กรัม อย่างเงี้ยค่ะนักเรียน แต่ข้อนี้มีความ special ก็คือมันเพิ่มมากขึ้น ก็คือรอบนี้จะถามมวลโมเลกุลนะ และให้หาสูตรโมเลกุลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวครูอธิบายทีเดียวแล้วกัน การที่เราจะหามวลโมเลกุลได้ครูทวนบางทีเด็กลืมแล้วนะคะ การที่ครูจะหามวลโมเลกุลได้อะค่ะนักเรียน เราจะหาได้ยังไง เดี๋ยวนะ อ๋อ เขาให้หาสูตรโมเลกุล นักเรียนต้องบอกครูก่อนนะคะว่าการที่เราจะรู้สูตรโมเลกุลได้อะค่ะนักเรียน หมายความว่าเราก็ต้องรู้สูตรอย่างง่ายก่อนถูกไหม แล้วมันก็คูณด้วย n n ก็คือตัวเลขที่เอาไปคูณไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งเป้าอย่างแรกคือให้นักเรียนนะคะ ขั้นที่1เนี่ยนะคะ ให้นักเรียนหาสูตรอย่างง่ายให้ได้ก่อน ซึ่งการที่จะหาสูตรอย่างง่ายได้อะค่ะนักเรียนก็คือต้องหาอัตราส่วนโดยโมลนั่นเองนะคะ อัตราส่วนโดยโมล เพราะฉะนั้นครูจะหาอัตราส่วนโดยโมลนะคะ ของมีอะไรบ้างโซเดียม ต่อซัลเฟอร์ แล้วก็ต่อออกซิเจน รอบนี้บอกเปอร์เซ็นต์โดยมวลนักเรียนก็เขียนมาได้เลย แสดงว่าถ้ามี 100 กรัม จะมีโซเดียม 29.1 กรัมนะคะ มีซัลเฟอร์ 40.5 กรัม แล้วก็มีออกซิเจนอยู่ 30.4 กรัมนะคะ เมื่อได้กรัมก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนให้เป็นโมลโดยการหารด้วยมวลอะตอมของมัน โซเดียมคือ 23 นะคะ ซัลเฟอร์คือ 32 ออกซิเจนคือ 16 นะคะ คิดเลขออกมาได้ เดี๋ยวนะ คิดเลข ขยับเฉยเลย คิดเลขออกมาได้นะคะ ก็คือจะเป็น 1.265 ต่อ 1.265 ต่อ 1.9 แล้วถ้ายังเป็นทศนิยมอยู่นะคะ ก็หารด้วยตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คือ 1.265 หาร 1.265 หาร 1.265 ก็จะได้เป็น 1 ต่อ 1 ต่อ 1.502 เป็นทศนิยมซึ่งเป็นจุดห้าปัดได้ไหมคะนักเรียน ปัดไม่ได้นะคะ เราต้องเอาตัวเลขไปคูณจนกว่าจะปัดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น 1.5 ครูแนะนำว่าให้คูณ 2 เพราะมันจะได้เป็น 2 ต่อ 2 แล้วก็ต่อ 3 เห็นไหม 3.0 น่ะ เพราะฉะนั้นก็ปัดได้อยู่แล้วนั่นเอง ดังนั้นนะคะ สูตรอย่างง่ายนะคะ ของสารเนี้ยค่ะ ก็จะเท่ากับNa2S2O3 เสร็จแล้วตอนนี้ครูรู้แล้วว่าสูตรอย่างง่ายนะ ครูเอามาแทนค่าตรงนี้นะคะ ได้เป็น Na2S2O3 แล้วครูจะรู้ได้ไงว่า N นะคะคือเท่าไหร่ เราต้องหา N จากตรงนี้ค่ะ คำว่ามวลโมเลกุลนะคะ ซึ่งเราจะรู้ได้จากว่ามวลโมเลกุลของสารนะคะนักเรียน มันจะเท่ากับมวลของสูตรอย่างง่ายนะคะ สูตรอย่างง่ายนะคะ คูณกับ n ซึ่งตอนนี้เขาบอกมวลโมเลกุลมาแล้วคือ 158 นักเรียนก็หามวลของสูตรอย่างง่าย เพราะฉะนั้นมวลสูตรอย่างง่ายหาได้เท่าไหร่นักเรียน มวลของสูตรอย่างง่ายนักเรียนก็บวกเลยค่ะ 23 คูณ 2 บวกกับซัลเฟอร์ 32 คูณ 2 บวกกับออกซิเจน 16 คูณ 3 นะคะ บวกตัวเลขออกมาได้เท่าไหร่เนี่ย 158 สูตรยังไงก็158คูณกับ n เพราะฉะนั้น n คือเท่าไหร่นักเรียน n คือ1ค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคูณ1ไป ดังนั้นสูตรโมเลกุลของเราก็คืออะไรคะนักเรียน สูตรโมเลกุลก็คือสูตรเดิม อย่างที่บอกนะ สูตรโมเลกุลกับสูตรอย่างง่ายอาจจะเป็นสารเดิมได้ถ้า n เท่ากับ1นั่นเอง ดังนั้นตอบสูตรโมเลกุลคือ Na2S2O3 นะคะ นี่คือข้อ5เนาะ เดี๋ยวเราขออีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อ6 แก๊ส X มีสูตรอย่างง่าย โอ้ ข้อนี้ใจดีจัง บอกสูตรอย่างง่ายมาแล้วนะคะ เป็น CH3 ปรากฏว่า1กรัมของ X มีปริมาตร 746 ลูกบาศก์เซน การที่เขาบอกตัวเลขพวกนี้มามักจะเป็น factor นะเรียกว่า1กรัมของ X ก็คือสูตรเนี้ยจะมีปริมาตรเท่านี้นะคะ จงหาสูตรโมเลกุล ดังนั้นครูทบทวนนะคะ การที่เราจะหาสูตรโมเลกุลได้ก็ทำเหมือนเดิมนะนักเรียน การที่เราจะรู้สูตรโมเลกุลได้อะนักเรียน ก็แสดงว่ามันก็จะเท่ากับสูตรอย่างง่ายนะคะ คูณ n ซึ่งรอบนี้เขาบอกสูตรอย่างง่ายมาแล้วนะคะ ว่าคือ CH3 แสดงว่านักเรียนก็ต้องหา n นะคะ ว่า n คือเท่าไหร่ คราวนี้การจะหา n ได้ก็ย้อนกลับมาที่เรื่องมวลนักเรียนว่ามวลโมเลกุลนะคะ ก็จะเท่ากับมวลสูตรอย่างง่าย คูณ n ซึ่งเขาบอกสูตรอย่างง่ายมาแล้วครูก็บวกเลยค่ะ C ตัวละ 12 ไฮโดรเจนตัวละ 1 คูณ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ 15 เนี่ย มวลของสูตรอย่างง่าย คูณ n ดังนั้นตอนนี้เราติดอะไรนักเรียน เราติดหามวลโมเลกุลว่ามันคือเท่าไหร่ค่ะ คราวนี้เขาไม่ได้บอกมวลโมเลกุลมา แต่ว่าเขาต้องใบ้อยู่ในโจทย์นักเรียน ก็คือตรงนี้ค่ะ เนี่ย ไอ้คำว่า 1 กรัมจะมีปริมาตรเท่านี้ เรื่องมวลครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วว่ามวลโมเลกุลน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่มีหน่วย แต่เผอิญมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกับมวลต่อโมล ดังนั้นเวลาจะหามวลโมเลกุลนะคะ จำไว้นะคะ เวลาหามวลโมเลกุลน่ะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ หาจากกรัมต่อโมล คือ 1 โมลมีกี่กรัมอ่ะ ตัวเลขนั้นจะตรงกับมวลโมเลกุลพอดีนะคะ ดังนั้นให้หาจากกรัมต่อโมลนะคะ แสดงว่าโจทย์ที่เขาให้มาบอกว่า 1 กรัมของ x มีปริมาตรเท่านี้ อันนี้คือ factor นักเรียน ว่า x 1 กรัมเนี่ยค่ะ จะมีปริมาตร 746 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ STP เสมออย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นกรัมต่อโมล เราไม่ต้องการลูกบาศก์เซนนะนักเรียน มันสัมพันธ์กับโมลยังไง สอนไปแล้วเนาะ แก๊สใดๆก็ตาม 1 โมลจะมีปริมาตร 22.4 ลิตร แต่อันนี้เป็นลูกบาศก์เซนก็จะต้องเป็น 22,400 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนตัด นักเรียนก็จะได้กรัมต่อโมลแล้ว ซึ่งตัวเลขคือ 30 หน่วยเป็นกรัมต่อโมล ดังนั้นการที่เรารู้ว่า 1 โมลมี 30 กรัม เราก็จึงรู้ว่าแสดงว่ามวลโมเลกุลนะคะ มันก็คือ 30 นั่นเอง นักเรียนก็เอามาแทนค่าตรงนี้ได้เลย 30 เพราะฉะนั้นนะคะ 30 เท่ากับ 15 คูณ n ดังนั้นครูก็หา n ได้เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น n เท่ากับ 2 คูณไป ดังนั้นสูตรโมเลกุลก็จะเป็น C2H6 ค่ะ คำตอบนะคะ C2H6 ค่ะ